ท่านพระครูประภัสสรคุณธร พระผู้สร้างและอุปถัมภ์โรงเรียนประภัสสรรังสิต สรรังสิตคือที่ที่ดีที่สุด
ประภัสสรรังสิตลิขิตนาม เรื่องลือถามนามจรัสเป็นศักดิ์ศรี ความมีเกียรติเสียสละสามัคคี ดลฤดีเยาวชนให้พ้นสาม การศึกษาคือดวงตาค่าชีวิต นฤมิตปัญญาเพลิดเพลิดมหันต์
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปดวงเทียนพร้อมรัศมี มีอักษรย่อและชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนประภัสสรรังสิต บนแถบมีชายพลิ้วสะบัดขึ้นด้านบน หมายถึง แสงสว่างเปรียบปัญญา ซึ่งเกิดได้เพราะได้รับการศึกษา อันจะนำชีวิตสู่ความเจริญก้าวหน้า อักษรย่อ ปร ต้นไม้ประจำโรงเรียน ดอกแก้วเจ้าจอม
บอกความดีให้ความรู้สู่เด็กไทย
สีประจำโรงเรียน ชมพูขาว ชมพู หมายถึงความเสียสละ ความสามัคคี และมีความรู้ ขาว หมายถึงความมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีวินัย มีคุณธรรม
จำตน ได้สั่ง
ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือดวงตาของชีวิต
ช่วย
พุทธภาษิตประจำโรงเรียน ปัญญานรานังระตนัง ปัญญาเป็นอาภรณ์ประดับอันประเสริฐ
ประภัสสร นามพระครูผู้ก่อตั้ง รังสิตหลัง หมายถึงการก่อสร้าง เดิมนั้นเป็นป่าละเมาะทุกทิศทาง เพราะร่วมใจจึงงามอย่างปัจจุบัน
โรงเรียนประภัสสรรังสิต เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง
ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บนเนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบหก ตารางวา ตั้งอยู่ณเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หมู่ที่สาม บ้านยางงาม ตำบลนาท่อม อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ประวัติการจัดตั้ง ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระครูประภัสสรคุณาธร หรือตาหลวงเหลื่อมอินทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดนาท่อม ได้สงวนที่ดินไว้ จำนวน สองร้อยสิบ ไร่ เพื่อใช้ประโยชน์ด้านการศึกษา ต่อมาประชาชนในท้องถิ่นและบริเวณใกล้เคียง รวมตัวกัน เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ จัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษา วัดนาท่อมขึ้นส่วนหนึ่ง เป็นสถานที่ดำเนินกิจกรรม การศึกษาของโรงเรียนพัทลุงส่วนหนึ่ง และ จัดตั้งเป็นโรงเรียนประภัสสรรังสิตส่วนหนึ่ง
โรงเรียนประภัสสรรังสิต ก่อตั้งและทำการสอนเริ่มแรก เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งโรงเรียนและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดทำบุญทอดผ้าป่า วันคล้ายวันกำเนิดโรงเรียนทุกปี เพื่อระลึกถึงผู้มีพระคุณที่ร่วมกันสร้าง ร่วมกันพัฒนาโรงเรียน และระดมทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา และเป็นทุนการศึกษาแก่นักเรียน
นายกระจ่าง สัญจาตวิรุณ เป็นครูใหญ่คนแรก โรงเรียนประภัสสรรังสิต ได้รับการประเมิน ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในขวัญ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง สถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และ การบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน
โรงเรียนประภัสสรรังสิต ผ่านการประเมินรางวัลพระราชทานมัธยมศึกษาขนาดกลาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัยผู้อำนวยการสมโชค วรรณเวช
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนประภัสสรรังสิต ได้รับรางวัล โรงเรียนปลอดขยะจากสสส และ รางวัลอื่นๆอีกมากมาย ผู้อำนวยการกฤติกาอินใหม่ ได้รับรางวัล นักบริหารดีเด่น สิงห์เข็มทอง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้สมกับคำว่า โรงเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ พยายามพัฒนาให้ได้มาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และฝันว่าฉันรักสลักใจ
เรามีการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เราได้เหรียญทองในวงดนตรีลูกทุ่งระดับชาติ แล้วได้เหรียญทองของยุวบรรณารักษ์ระดับชาติ ซึ่งครูที่นี่ก็มีความสามารถในการที่จะพัฒนาเด็กตามศักยภาพของเขา
อยู่แดนดินที่ไหน ไม่ซึ้งใจดังฝัน สร้างสัมพันธ์พี่น้อง ประภัสสรรังสิต คอยผูกมิตรประคอง โอบเราไว้เนืองนอง มีมนต์ของพระครู คอยช่วยชุบช่วยชู เป็นมิ่งขวัญภูมิใจ ชาวชมพูขาวประภัสสรรังสิต